สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็มาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้กันแล้วก็จะเป็นในสูตรหวยลาวนะครับซึ่งในสูตรนี้นะครับก็เข้ามา3งวดติดแล้วนะครับเสียดายในชุดสรุปนะฮะผมไม่ได้มีเด่น8นะครับมีแค่เด่น7แล้วก็ไปเด่นให้7ฮะ7ไม่มาเนาะเคลื่อนไปเป็น8นะครับเนาะนะครับแต่ก็ในชุดสรุปมีนะครับในที่ใน8 1อยู่นะครับเนาะแต่ก็นั่นแหละนะผมเน้นให้7ไม่ได้เน้นให้8นะครับก็ผิดหวังไปเนาะสำหรับในเลขวิ่งตัวเดียวนะครับมาดูในคลิปนี้มาดู3สูตรนี้นะครับสูตร2ตัวเนาะนะครับ สูตรนี้เข้ามา3งวดแล้วนะครับรวมงวดที่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นในสูตรนี้ด้วยนะครับ สูตรนี้ก็เข้าเหมือนกันนะครับ นี่6886นะฮะแล้วก็จะเป็นในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ถือว่ายัง มาในเลขเด่นอยู่เนาะนะครับ นี่นะครับเรามาดูในสูตรนี้กันก่อนนะครับดูในสูตรนี้กันก่อนก็ถือว่ายังมีมาใน8มาครับมาใน6นะครับเนาะก็ใช้ต่อนะครับสูตรนี้เอาแค่เลขเด่นนะครับสูตรนี้เอาแค่ในหลักหน่วย ก็ถ้าเอาแค่ในหลักหน่วยก็คือสูตรนี้นี่10กับหน่วย แสน แสนแสนกับหน่วย แสนจะคูณด้วย7 8 9หน่วยจะคูณด้วย5นะครับมา เอาง่ายๆเลยสูตรนี้นะครับ7 8 9คูณ7คูณ8คูณ9หลักหน่วยคูณ5นะครับ8 7นะครับ8คูณ7 8 7เป็น56 8 8 8 8เป็น64 8 8 9เป็น72 6 5 30นี่แหละ ก็จะได้นะครับในเด่น6 4 2 0นะครับเนาะนี่แบบนี้เลยในงวดที่แล้วนี่ ถ้าจับมาคูณกันนะครับก็จะได้ในตัวเด่น4ตัวนี้นะครับอาจจะลองนำไปจับนำไปสลับนะเผื่อจะถูกโชคดีเหมือนในงวดที่แล้วนะครับสลับไป6 6 2 6 0นะฮะหรือ4 2 4 6 4 0นะก็ลองนำไปจับกันดูแล้วกันนะครับสูตรนี้ ต่อไปก็จะเป็นในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวงวดที่แล้วก็นะครับ ก็เป็นเลขใกล้เคียงนะครับเนาะนะฮะ2ไม่มาก็อาจจะเป็น1หรือจะเป็น3นี่เลขใกล้เคียง นะครับผลออกก็จะเป็นในที่ใน8 8 8 1 8 6นะครับมาดูในสูตรนี้กันนะครับเนาะ รู้สึกว่าจะหลุดมา2งวดแล้วเนาะสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ วิธีการคำนวณของในสูตรเลยนะฮะเราจะนำใน งวดที่แล้วนะครับ6ตัวทั้ง6ตัวเอามาเลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน8 8 8 1นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน8 6นะครับเราจะนำในหลักแสนเนี่ยนะครับหลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่5นะครับแล้วหลัก พันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่2นะครับหลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ8 5 8 5เป็น40นะครับ8 2เป็น16 1 9ก็จะได้9นะจับบวกกันนะครับ6บวกกันกับ9นี่ก็จะเป็น15วันนี้ได้5นะครับวิ่ง5ตัวเดียวเลยนะฮะใครชอบในสูตรนี้นะครับเนาะ5จะมาไหมจะมีหรือเปล่าหรือจะเป็นเลขใกล้เคียงนะครับเหมือนในงวดที่แล้ว นะครับอาจจะเป็น4หรือเปล่าหรืออาจจะเป็น6นะครับอ่ะก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับในสูตร2ตัวสูตรนี้นะครับนี่ สูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้านะครับเนาะอ่ะผลออกก็จะเป็นนะครับ เสียดายในชุดสรุปเนาะนะฮะไม่ได้ให้8ไปเลยนะฮะให้ไปที่7เนี่ย ข้าม7ไปทำไมก็ไม่รู้นะครับมา6มา8ข้าม7อ่ะนะครับสูตรนี้ก็เข้าไปนะครับในที่ใน8 6นะครับ หลังจากที่ไม่เข้ามาหลายงวดนะครับ แต่ถ้าไม่เข้านี่ตัวเด่นใน4ตัวเนี้ยนะครับจะติดมาสักตัวเนาะ มาดูในงวดล่าสุดนะครับของในสูตรนี้กันนะครับว่าจะได้ในที่ในเลขตัวไหนนะครับสูตรก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ใน8เป็นสูตรเก่านะครับ8 8 1 8 6ตัว ก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะสูตรนี้นี่ ใช้กันต่อนะครับเนาะสูตรช่วงที่มันเข้ามันหลุดนะครับหาในหลัก10นะฮะเราจะนำในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่9เหมือนในงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็หลัก10 2แล้วก็หลักหน่วย2นะครับ89เป็น72นะครับ82เป็น16นะครับ62เป็น12นะฮะก็จับบวกกัน8ก็ได้8นะครับ6บวกกันกับ2ได้8 8บวกกันกับ2นี่ก็จะเป็น0นะครับก็เพิ่มแต้มนะสูตรบอกเพิ่มแต้ม0กับ1ต่อมาในที่ในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักแสนเนี่ยคูณด้วยเลขคงที่9ตัวเดียวเลยนะครับ89เป็น72แล้วก็นำ2เพิ่มแต้ม นะครับลดแต้มมาเป็น0เป็น1นี่แหละก็จะได้ในชุดนี้นะครับอ่ะก็ขอให้เดินดีอีกแล้วกันนะครับสูตรนี้นะครับหลัก10เป็น0แล้วก็1นะฮะหลักหน่วยเป็น0 1 2แล้วก็จะเป็นในที่ใน3นะครับรู้สึกว่าหลายๆสูตรเนี่ยในงวดนี้เนี่ยจะมีเด่น0 1 2นะครับ ลองดูว่าจะมีไหมนะครับส่วนในสูตรนี้นะครับสูตรนี้เลยนะฮะก็เข้ามา3งวดติดๆแล้วนะครับนี่ที่มันชนกันเนาะช่วง86นะครับ มาดูในสูตรนี้นะครับในงวดล่าสุดเนาะว่าจะเข้าเป็นงวดที่4งวดติดไหมก็เป็น สูตรที่ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะลงมาเนี่ยลงมาจริงๆเนี่ยก็ถ้าย้อนหลังไปเนี่ยก็เข้า 4-5 งวดติดนะฮะถ้าลงมาจริงๆนี่ก็เข้าไป ลงไป1งวด1 2 3 4 5 6ลงไป6งวดเนี่ยจะหลุดไปงวดหนึ่งหลุดงวดเดียวเองสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะมาดูในงวดนี้นะครับจะเข้าไหมนะฮะ นี่ต้องตามสูตรนี้นะครับเนาะ สำหรับในหาตัวเด่น2ตัวกันก่อนเลยนะฮะเราก็จะนำในที่ในหลักแสนนะครับหลักแสนหลักร้อยหลักหน่วยจับมาบวกกันก็จะเป็นในที่ได้8บวก1บวก6 8บวก1บวก6นะครับ8บวกกับ1เท่ากับ9 9บวกกันกับ6ก็จะได้5นะครับก็จะลดแต้มนะครับจาก5ก็จะได้4ก็จะได้เด่น2ตัว5แล้วก็4นะครับงวดนี้ก็ติดไว้5กับ4ขอให้เข้าเป็นงวดที่นะครับ4งวดติดๆเลยแล้วกันนะครับเนาะ ส่วนตัวที่จะมาจับ5กับ4เลยก็คือเราจะนำนะครับในที่ในวันที่จะออก วันที่จะออกก็วันที่18นะครับก็เอา8นี่แหละบวกกันกับในหลักหมื่นวันที่จะออกบวกกับหลักหมื่น นะครับก็จะเป็นที่ได้8บวกกันกับ8 8บวกกับ8นะครับได้16ก็จะ นำ6ไปเพิ่มแต้มนะเอามาลงนี้6เพิ่มไปก็จะเป็น7ลดแต้มมาจาก6ก็จะเป็น5แล้วก็4นะครับก็จะได้ในชุดนี้สูตรนี้นะครับว่ามันจะยังเดินดีเข้าต่ออีกหรือเปล่านะครับสำหรับในสูตรนี้เดี๋ยวเข้า8 6นะครับเนาะงวดก่อนก็เข้าบนล่างนะครับ2 3 3 2ครั้งก่อนก็มา1 6นะครับล่าสุดก็ได้มาในชุดนี้นะครับเนาะจะมีจะมาจะเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะครับเนาะสรุปโดยรวมเลยนะครับสำหรับในสูตร2ตัวนะครับในงวดนี้ก็แคปหน้าจอกันไปนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ นี่ก็ได้ในชุดนี้จับไป 0 0 0 1 0 2 0 3 1 0 1 1 1 2 1 3 นะครับ ส่วนในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็ให้มาในที่ใน5นะครับก็ถือว่านะครับถ้ามันมาเลขใกล้เคียงก็ถือว่าสูตรนี้นี่แหละนะครับใกล้เคียงกันแล้วนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวกับสูตรนี้ คนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจำไปหลายตัวนะครับหรือยังไงก็เดี๋ยวรอดูในชุดสรุปแล้วกันนะครับว่าจะได้ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนงวดที่แล้วพลาดไปเนาะผมไปเน้นให้7นะฮะ7ไม่มาเนาะน่าจะเน้นให้8เนาะไม่งั้นก็ทั้งบนทั้งล่างเหมือนงวดก่อนแล้วนะครับที่เน้นให้2สูตรหวยมีเข้าไม่หลุดนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ